สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู h1 สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย แต่เบาะยังเหมือนเดิมนะ อ่า จริงๆก็คือเขาจะมีรุ่นย่อยอะครับ ที่เบาะมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ทางร้านเราตัดตรงหมดนะ อันนี้เราดูเบาะหน้าก่อน ลูกค้าสั่งชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาครบเลยนะครับ ทั้งที่นั่งสี่ตอน อ่า ด้านในก็จะเป็นใยสังเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ แบบที่เคยเรารายงานไป อ่า นั่งแล้วก็จะนิ่มขึ้น ใครที่นั่งรถ เอ่อ h1 แล้วยังรู้สึกว่าเบาะแข็งสะเทือนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถออเดอร์อันนี้ได้ สีหนังออเดอร์ได้นะครับ สีใกล้เคียงสุดของทางร้านจะเป็นสีครีมนะครับ ประมาณนี้ ข้างหลัง อันนี้เบาะ ฟังก์ชันเบาะที่หมุนหันกลับได้นะครับ ทางร้านเราติดตั้งที่หน้าร้านเราก็ทำให้นะครับ ทำเป็นปกติเลย ทุกฟังก์ชันจะใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เบาะแถวสอง อันนี้ก็จะเป็นแถวสามนะครับ ลูกค้าออเดอร์ครบหมดเลยทุกส่วนนะครับ ในส่วนของตัวเบาะก็จะเลื่อนปรับได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอ้ สวยงามจริงๆ อ่าขอโทษนะครับ ขอลงอีกทางหนึ่ง อ่า เรียบร้อยแบบนี้ นั่งสบายแล้ว สนใจทักมาได้นะครับ สีหนังอยากจะเปลี่ยนสีก็สามารถทำได้ สีดำ สีน้ำตาล สีแดงนะครับ ล่าสุดเราก็จะมีสีแดงเลดไวน์สวยเหมือนกัน เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมาก